ยุคนี้คือยุคที่คนธรรมดาก็ประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้ ด้วยการเจอโอกาสและการใช้เครื่องมือที่มี ถ้าคุณคือหนึ่งคนที่กำลังมองหาโอกาสหรือเครื่องมือนั้นอยู่ ข้อมูลของธุรกิจ LEGACY จากคลิปนี้ เราขอให้คุณดูให้จบ ว่าธุรกิจนี้จะมอบวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าให้กับเราได้อย่างไร ด้วยโมเดลธุรกิจ 4 No ไม่ต้องแบกรับความเสี่ยง 4 ประการ No Stock ไม่ต้องสต็อกสินค้า No Staff ไม่ต้องจ้างพนักงาน No Store ไม่ต้องเช่าพื้นที่เปิดร้าน No Skill ไม่ต้องมีทักษะประสบการณ์มาก่อน นี่คือความเสี่ยงที่คุณไม่ต้องเผชิญ ทำให้ปัจจุบันมีคนจากทุกสาขาอาชีพ เข้ามาทำธุรกิจ LEGACY ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษา พนักงานประจำ ฟรีแลนซ์ แม่บ้าน เจ้าของกิจการ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร ก็สามารถสร้างรายได้กับ LEGACY การันตีด้วยผลลัพธ์ความสำเร็จของนักธุรกิจที่มีรายได้รวม 100,000 บาทขึ้นไปกว่า 7,000 คน รายได้รวม 1 ล้านบาทขึ้นไปกว่า 1,000 คน รายได้รวม 10 ล้านบาทขึ้นไปกว่า 100 คน รายได้รวม 25 ล้านขึ้นไปกว่า 47 คน รายได้รวม 50 ถึง 300 ล้านกว่า 10 คน และ LEGACY เป็นบริษัทที่มียอดธุรกิจรวมกว่า 12,000 ล้านบาท จ่ายค่าคอมมิชชั่นให้นักธุรกิจไปแล้วกว่า 6,000 ล้านบาท ทั้งหมดเกิดขึ้นจากความมุ่งมั่นที่จะดูแลธุรกิจให้เติบโตอย่างมั่นคง และไปให้ถึง 100 ปี ของคุณวันโชติกวัน กรรมการผู้จัดการบริษัท Legacy Corp จำกัด
ทุกท่านสามารถเข้ามาเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับ LEGACY เพื่อขยายตลาดสินค้าด้านสุขภาพ และสินค้าที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันแบบครบวงจรนะครับ LEGACY มี Ecosystem หรือระบบนิเวศที่ไม่มีที่ไหน เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์และดูแลครอบครัวของนักธุรกิจของเรานะครับ และเพื่อให้ธุรกิจที่ทุกท่านสร้างขึ้นมาสามารถจะเป็นทรัพย์สินได้ เราจึงมีเป้าหมายที่จะเป็นธุรกิจ100 ปี โดยเน้นการวางรากฐานธุรกิจระยะยาวที่ไม่ได้มองแต่เรื่องของผลกำไรนะครับ เราเป็นบริษัทเครือข่ายแรกในประเทศไทยนะครับที่มีทุนจดทะเบียน 100 ล้านบาทตั้งแต่วันแรก และในปีแรกเราได้สร้างสถิติใหม่ด้วยยอดขาย 1,000 ล้านบาท และเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ธุรกิจ LEGACY ตอบโจทย์ความต้องการของสังคมทั้งด้านคุณภาพสินค้าที่มีผลลัพธ์ของผู้ใช้สินค้าเป็นเครื่องยืนยัน รวมทั้งระบบธุรกิจนะครับที่สามารถสร้างรายได้ให้กับนักธุรกิจของเรา เราจึงสามารถเติบโตสวนกระแสในช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมา สิ่งที่เป็นหลักการและแนวคิดธุรกิจ100 ปีที่สำคัญที่สุดนะครับ นอกจากการวางรากฐานธุรกิจคือเรื่องคุณภาพสินค้า ที่ต้องใส่ใจตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบดีๆ จากทั่วทุกมุมโลก ผลิตด้วยคุณภาพและมาตรฐานสูงสุดที่เรียกว่า 3 High High Innovation ผลิตภัณฑ์ของ Legacy ต้องผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพสูง เป็นนวัตกรรมที่ผ่านการคัดสรรมาจากทั่วทุกมุมโลก High Quality เราให้ความสำคัญและเข้มงวดในการตรวจสอบคุณภาพทุกขั้นตอนการผลิต เพื่อให้สินค้าของเราส่งถึงมือผู้บริโภค สมาชิก นักธุรกิจและครอบครัวด้วยคุณภาพสูงสุด High Care เราเน้นการให้บริการและการดูแลนักธุรกิจและครอบครัวแบบ Extreme Service ปัจจุบันเรามี Legacy Shop 13 สาขาทั่วประเทศ รวมถึงช่องทางการให้บริการรูปแบบออนไลน์ต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่สมาชิกอย่างทั่วถึง
เรามุ่งมั่นพัฒนา LEGACY Ecosystem ให้เป็นธุรกิจสุขภาพ และไลฟ์สไตล์ครบวงจร เริ่มจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ตอบโจทย์การดูแลสุขภาพ อย่างสินค้าในกลุ่ม Reborn โปรแกรมดูแลด้วยโภชนาการที่เน้นแก้ไขปัญหาสุขภาพ และปัญหาไขมันส่วนเกินอย่างสมบูรณ์แบบ ในขณะเดียวกันก็เปลี่ยนไขมันให้เป็นรายได้ Reborn Healthy Food อาหารสุขภาพที่มาพร้อมความอร่อย สะอาด ปลอดภัย ตามมาตรฐาน GHP Reborn Fit Studio Fitness Community ใจกลางเมือง มาตรฐานระดับสากล Legacy Studio สินค้าแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ที่หลากหลาย Another Eight Cafe คาเฟ่ของชาว Legacy Legacy Space พื้นที่ส่วนกลางอเนกประสงค์หลากฟังก์ชันสำหรับนั่งทำงาน ห้องประชุม หรือจัดกิจกรรม Legacy Farm ฟาร์มออร์แกนิกเพื่อสินค้าที่สะอาดปลอดภัย ไร้สารเคมี และ Legacy Hybrid Partner ที่รวบรวมสินค้าจากแบรนด์ชั้นนำ พร้อมระบบสะสมคะแนน Reward Point เพื่อแลกรับสินค้าตามความต้องการ เหมือนเป็นสมาชิกห้างสรรพสินค้า นอกจากนี้เรายังมีผลิตภัณฑ์เพื่อผิวพรรณและความงาม ที่พร้อมดูแลตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า เช้าจรดเย็น มีผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัว และคำนึงถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ ด้วยผลิตภัณฑ์เอาใจกลุ่ม New Gen ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต นี่คือโอกาสทางธุรกิจที่ตอบโจทย์การทำ Attraction Marketing เพียงแค่คุณใช้ดีบอกต่อ เปลี่ยนหุ่น เปลี่ยนสุขภาพ ให้เป็นโอกาสในการสร้างรายได้ ขยายแฟรนไชส์ลดไขมัน เพื่อสุขภาพและรูปร่าง สร้างรายได้ผ่านโลกโซเชียล ทั้งคนรู้จักและไม่รู้จัก ให้คุณทลายข้อจำกัดในการสร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัด ด้วยแผนการจ่ายผลตอบแทนที่ไม่มีใครกล้าให้มาก่อน ทั้งหมดใน Legacy Ecosystem คุณสามารถเปลี่ยนกิจกรรมและกิจวัตรของคุณในชีวิตประจำวัน ให้เป็นธุรกิจสร้างรายได้ และนี่คือผลลัพธ์ความสำเร็จของเหล่าผู้ที่เปลี่ยนแปลงชีวิต หลังจากได้รู้จักกับธุรกิจ Legacy ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต สร้างความสำเร็จ เพิ่มคุณภาพชีวิต ดูแลคนที่เรารัก ด้วยรายได้แบบ Passive Income ที่มีเครือข่ายเป็นทรัพย์สิน เพียงแค่เปิดใจก็จะรู้ว่าธุรกิจนี้เปลี่ยนชีวิตของคุณได้ Legacy คือธุรกิจที่ลงทุนน้อย ความเสี่ยงต่ำ และเตรียมระบบไว้ให้คุณพร้อมแล้ว คุณสามารถเริ่มสร้างธุรกิจได้ด้วยตัวคุณเอง วันนี้ติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้กับคุณ และมาร่วมสร้างตำนานไปพร้อมกัน
Never start business just to make money. Start a business to build a legacy.